ดีมาก ถ่ายมาบอก
โดยสบายดีแม่พี่น้อง
โดยสบายดีเพื่อนพี่น้อง
ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วเนาะ
มื้อนี้เขามาบ้านพี่น้อง
คนป่าสะมาบ้านอีกแล้ว มื้อนี้ มาหาหลินเนาะ ไผลงมาน้องบุ๋ม มา
บายดีพ่อแม่พี่น้องบ่สุขผู้สุขคนเนาะ <laughs> เอาหลานมา
ได้หมักอื้อเนาะมาให้แม่ใหญ่ อื้อกันหน่วยใหญ่ใหญ่ซื้อไว้วะ ใส่ห่อขาว หนึ่ง ยังบ่เฮิงเลยนะ
เอาน้องบุ๋ม
หน่วยละ 10,000 กีบพี่น้อง
10,000บ่
10,000 โลละ 3,000 3 โลปลาย
ไปเฮ็ดบุญ
10,000
ยังมักข้าวบัดนี้
นี่หนึ่งมันเนาะ เละผู้จักใส่กระตาโหลด หอนๆ กับหน่อไม้ เขามาให้แม่ใหญ่ต้มว่ะ เอาไปแกงอยู่หน้ากับไอ้หลังยังไม่ได้แกงเอาเมื่อพุ่นแหละ
เอาผักบงนี่เก็บผักบง
ต้มกิน ปุ่นกบปุ่นเขียด
ไปเก็บผักบงตีมากินกับแกงหน่อไม้
น้องบุ๋มพุ่นนอนเนาะมื้อนี้พุ่นลงมา หาแม่ใหญ่
เอานะ แม่ย่าไปขุดกกซีดิน แล้วเอาลงมาไว้ว่ะ
นี่แหละของยุงลายแถวหน้านะก็มีอยู่
โล12,000เลยได้
ขี้ขานขุด
ไปหาขุดนะกว่าเบิ่งบ่แม่นเข้าไปเบิดแล้วบ่
ยุงลาย
กินแต่ขา เงานอนพาลงไปหลินน้ำอายอายเลี้ยงงัวผู้เดียวไอ้ลั่นเลี้ยงงัว ไปเลยจากนอนคือจะเป็นหิห่อห่อ แม่เอาน้องขึ้นนอนก่อนเด้อว่ะเบิ่งงัว
บ่ได้เสียไพ่บ่ซะ
จักว่าบ่ทันได้
พี่น้องตอนนี้ก็ต้องมาส่งเขาให้ลั่นเนาะ
โดยสบายดีแม่พี่น้องรอบสองเนาะ ตอนนี้เฮามาฮอดไอลั่นแล้ว
โดย
เอาแนวกินมาส่งไอลั่น ติ๊บเขา
ส่งของกินจ้ะเอาของกินอยู่บ้านมาส่งก็ได้แล้ว
<laughs> เอาของกินอยู่บ้านไอลั่นล่ะ
บายดีพี่น้อง
มึงเป็นยังจึงบ่เสียบไพ่
ฮะ
ว่ามึงยังบ่เสียบไพ่บ่ไปเบิ่งตามโทรศัพท์บ่เสียบไพ่
มาท่านได้เสียชอบแล้วก่อน ตอนนี้ก็เตรียมกินพี่น้อง
เขาตั้งไม่ใช้มือหนึ่ง
มันไปกินแกงกับไม่ไหลวะจ๊ะ
เขาตั้งไม่ใช้มือหนึ่ง
พี่น้องพี่น้องเขาเอาลงมาแต่เมื่อเช้านี่
ไอ้แหล่มาแต่เฮิงแล้วไปอันน่ะ
ฮะ
มันไปกินแกงไม่ไหลน้ำเขาเขามาแต่เฮิงแล้ว
อืม
แกงหนูไปจังเนาะ
โอ้ย ผลลงมาอย่างงัว
เราได้มาอัน ลองเราไปกินข้าวน้ำอ้ายเนาะ ห่อสม เลยสิมาเบิ่ง บันไดระบ่าวเลยเนาะ
เลยสบายดีพี่น้องสบายดีอดฟังพี่น้อง
รอบสองรอบสามเลย
แม่ มากันได้อย่างฮะเบิ่งอ่ะ ควาย รักมันเบิ่ง
สิได้ไปเบิ่ง บันไดเห็นระบ่าว เพราะว่าอัน เพิ่นว่าย่านคุ้ยย่านงัวสีเนาะ เพราะว่าเราเอาสายลวดไปอยู่ทางหลังบ้านเพิ่นหลังเฮือนเพิ่นเนาะ ก็เลยสิมาเบิ่งให้เพิ่น นี่เด้นี่ เสาที่เขาเจ้าเฮ็ด เพิ่นย้านมันคุ้ย นี่ โอ้ยมันก็มาสิคุ้ยเนาะ โอ้ มันหล่นนี่นากระดอ ไปเอาน้ำถึบให้แน่ว่ะ <laughs> โอ้ คุ้ยแต่โตเทิง โตเทิงเพราะว่าเขาเจ้าซี่เขาเนาะสวรรค์ซี่ มันก็สิบ่แน่นาปานใด สายไผ่ลุงเนาะ เพิ่นยังบ่ได้เอามือ เพราะว่าเราก็ต้องเสียบไพ่อยู่นี่แต่ตอนนี้ไอ้ลั่นเราบ่ได้เสียบเนาะเราเสียบโทรศัพท์พี่น้อง อันนี้เพิ่นก็เนียงเมื่อเที่ยงเพิ่น เด้งหัวกะ แม่หลังก็2-3มื้อสิได้ออกมาเทื่อหนึ่งเนาะ ว่ากันบ่มีเวลาเราก็บ่ค่อยได้มา อยู่บ้าน อยู่บ้านก็คืออยู่หน้าอยู่หน้าก็คืออยู่บ้านเลยพี่น้อง เพิ่นว่าให้มาถืบให้เพิ่นเฮาอาจสิบ่ได้ถืบเนาะพี่น้อง <laughs> เพราะว่า เพิ่นก็ แน่นหนาถาวรอยู่เนาะ ว่ายันงัวยังคุ้ยไปส้นไปซีไปถืบให้แน่เพิ่นว่า เฮาสิบ่ได้ถืบเด้อพี่น้องเอ้ย
งูไปเลยเด้งูไปเลยเด้
หลังจากเบิ่งเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิได้พาไป
กินแกงหน่อไม้พี่น้อง
เก็บ หมักพริกเนาะ กินแกงหน่อไม้ เถียงไผก็
เถียงเขา
แม่ลูกหก
ป้า
เถียงเขาป่าแหล่เนาะ เฮาสิฮ้องว่าป่าแหล่ เพิ่นก็เป็นพี่นางเนาะ
ไปกันเลยพี่น้อง
สิพากันไปกับ
ก่อนหนึ่งต้องไปเก็บหมักพริกก่อนพี่น้อง
ไอ้ลองเนาะ ก่อนอื่นต้องมาเก็บหมักพริก
รอลุ้นรอส้มน้องกันพี่น้องสิแซ่บหรือบ่แซ่บพี่น้อง
รอลุ้นรอส้ม ยินเจ้แหละบอกว่าอัน ให้ไปเก็บหมักพริกเที่ยงป่ามาใส่แกงหน่อไม้บ่ะ เจ้แหละไปใส่ก็เดียวนี่
เที่ยงครับแล้ว
เอาไผสักขึ้นมาเบิ่งได้นี่น่ะ
แหลกมือเฮือนแหละ
เนาะ
มันขี่รถไปทางนี้นะ
นั่นแหละยังวะ
น่ะนี่กินแกงหน่อไม้นั่นลง
มันมาทางนี้ไป นี่ มันมาทางไพ่
กินแกงหน่อไม้
มันมาทางไพ่ครับ
มาพ่อปะกั้งแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง
มันมาทางไพ่เหรอ
เลยมากินอยู่นี่ นั่งกินดีๆไอ้ลองกินมะกล้วยนำ นั่นแหละยังวะ
เขานะ พูดมันขึ้นลงได้ยังไง
พอกำลังต้มไปเล่มมะพริกอัน เลี้ยงป่าเนี่ยเด้อว่ะ
ยิบนะ
มาคือเยอะ
แล้วขน้องนี่
พระเจ้าสิลงมานะเฮาสิบ่ขึ้นเพิ่นว่า
ห้ามมาจะห้ามมาหน้ามากิน
เนี่ยจากแล้วเนาะ
อยู่เฮือนเขา
ต้นน้ำมัน
บาดีปะกั้ง
เพื่อนไทย
มื้อนี้มากิน
คือนางงามใช่ไหมโอ้ยหาตัวมึงเลย
เออ
ข้าวน้ำปลากั้งเนาะมื้อนี้
ถ่ายภาพ ข้าง
น้ำลุงกั้งบ่ทันได้เก็บซ้ำแกงหน่อไม้
ชวนไปกินแกงหน่อไม้
กะสิไปนั่นแหละเดี๋ยวนี้น่ะ สบายดี แม่ดูฮก
สวัสดีพี่น้อง
สบายดีประสันมาแต่ใช้ก็เดียวนี่
ไปดีมาตั้งแต่กลางบ้าน
สิลงไปกินแกงหน่อไม้ไหล
แกงหน่อไม้มาใช่ไหม
อยู่พุ่น
ได้มีอยู่
แต่ว่ามาพ่อแกงหน่อไม้สังไผ่เรามันบ่มี
หมักพริกดิบ มันสิมีหยังเด้
เดี๋ยวเบิ่งก็บ่ได้มีได้แหละเอ้ยอามาน่ะ
เก็บมากกูกินไปเลยดิ
น้าในต้นมันนั่นนะ
อันนั้นแล้วนั่นก็ม่วงหันแล้ว
ทางล่าง พม่วงนั่น
เก็บมาแล้ว
อยู่ต้นนั้นพูละเฮย
ไม่ได้ไง
บ่ปะ
ตอนนี้เฮากะ กินอยู่เฮือนปะกั้งแล้วแกงหน่อไม้สางไผ่เนาะพี่น้อง พุ่นน่ะเพิ่นผู้สิบอกที่ ผู้ย่านตกไปแห้งก็เอาก่อนหมู่ ประสันเนาะ ว่าย่างเอาเฮ้ยเฮาย่างเอาเพิ่นว่า ไปหอนหาเห็นรถเขาจะเอามาปะโก้อีกขึ้น สิไปกินแกงหน่อไม้ไหล มันสิเป็นทางลงหน้า ทางเดียวกันกับอันเมื่อหน้าแม่หลังเนี่ยพี่น้อง เพิ่นเนาะ เถียงเพิ่น ถ้าแม่หลังเมื่อย่าง แม่หลังก็ต้องเมื่อทางนี้ ทางเดิมเนาะ ได้ยินเพิ่นว่าอัน ตกแรงเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดอันทางแดงลัด ไปใส่หน้าแม่หลังนี่แหละ ก็เลยขึ้นอันสุขศาลาเนาะ สุขศาลาบ้านสีสว่างนี่แหละพี่น้อง พังเบิ่งว่าสิมีงบบ่ สิไปตามแผนบ่เนาะเพิ่นว่าโอกันอันนี้นะ เพิ่นแบบว่าวางแผนไว้ แต่บ่ฮู้ว่าสิไปตามแผนหรือบ่ถ้าเป็นไปตามแผนแม่หลังก็ง่ายเนาะ <laughs> เพราะว่า ทางนี่มันถือเฮือนแม่หลังเลยพี่น้อง แดนแม่หลังกับละสาวเนาะ ต่อแดนกัน เฮือนแม่หลังอยู่ใกล้ สุขศาลา แต่ว่าทางสุขศาลาเพิ่นก็แจ้งมาหาแม่หลังเนาะ เมื่อวานนี่แหละเพิ่นว่า ถ้าว่ามีหนทาง หรือว่าบ่มีก็ตามเพิ่นก็มีแผนการเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดอันสโมสรใหม่เฮ็ดห้องน้ำใหม่เพิ่นว่า เพิ่นก็ แจ้งมา กับเรื่องถนนหนทางเนาะ เข้ามา เพื่อว่าอำนวยความสะดวกนำกันหั่นแหละพี่น้องว่า หยังเนาะเพิ่นว่าเอานะ สินไปปลามาหยังจักอย่างเนี่ย ถ้า เฮ็ดสโมสรเฮ็ดห้องน้ำ ไปไสกี้
ไม่ใช่ยอน
สบายดีป้าลุงแน่น้องกี้
สบายดีปะลุง
คุณน่ะสิไปเอาหยังลูก เอาหมาคันทินเนาะเพิ่นว่า เถียงลูกหก มาเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้องแต่เราบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ แต่มื้อนี้เราก็เลยมาถ่ายคลิป ตอนนี้ก็มาหอดเรียบร้อยพี่น้อง มาหอด เถียง แม่ลูกหกเรียบร้อยแล้วเนาะ
ไปนอนบ่จังได๋มันก็
ไปโทษแล้วขึ้นไปหอน
กินข้าวกับหยัง
กินเหรอ ปลา
เราปอดน้องแล้วเนาะ
ลูกพกก่อนเนาะ
แม่ลูกหกปอดน้อง
ก่อนนอกมาแต่ใส่อันนี้ลูกรุ่นแล้วอันนี้
พี่น้อง ลูกบ่ผู้นี้นะ
โอ้ยกระเบื้องกัน
เอาใช้น้องนะซะ
โอ้ยตาเนาะตา
โอ้ย
แน่นั่นแล้วมันจะบ่เห็นหยังน้ำหมู่นะ ถ้าบ่มีแนวป้อนนอกก็พอใจขาดนั่นแหละ
จักแลจะว่า อาเห็นอยู่บ่จักมีแต่ว่าอาบ่เห็น
เนี่ยบ่มันดิ
มาเบิ่งครัวแม่ลูกหกเด้อพี่น้องมันนี่บุกฮอดครัว
ขวดอยู่เตียง
แม่ลูกหก อันนี้เที่ยงเพิ่นเนาะบ่แม่นเฮือนเด้ จะเป็นตาแซ่บแท้ ตาแซ่บจังผู้ขันเป็นตาแซ่บทั้งน้ำยานาง
จะแม่มือขาว
ทั้งน้ำยานางมันคือน้ำมือบ่
จักยังอย่างว่ามันอีหยังกับส่วนร้ายก็มีแต่มือนี่แหละเห็ด
ขนาดบ่แม่นมือเห็ดออกมายังเป็นแข็งเป็นขาเพิ่นว่า นี่ต้มหน่อไม้พี่น้อง
โทษหน้าวัน
ไม่ไหล ยังสี่สี่อยู่นี่
โอ้ถ้ากับข้างใส่มึงได้นี่
เดี๋ยวเราจะพาไปเอาอันสั่งชิ้นหน่อไม้แล้ว
ไปใช้บ้านนี่
ไปพบแล้วเฮา ที่ยังหน่อไม้แล้วลุงหวย
พูดเนี่ย
หัวซี
กูขืนไปบางเช้านี่ ชีพแล้วว่าเพิ่นแกงล่ะ
ให้อันอย่างนะคุณ
อีมุนท่า คอเขาแล้วก็
อันนี้อีกยังเนาะ
เกี่ยงว่าได้ที่เขาแล้วก็เกี่ยงชวนไปพูดอันนั้นแล้วก็ไปพูดอันนั้นเลย
น้องไม่ไหลได้นี่นะ
คือว่าเขาสื่อไปให้ว่า
เตรียมแหลนเด้อประสันเด้อ
ชื่อกระบดตะวะ
มันอะไรบ่
อันนี้คือน้ำไม่ไหลได้อันนี้นะ
มันจะไหลบ่ คนละครึ่งซ้ำนี่เนี่ย
เตรียมแหลนเตรียมแหลน
แม่ครึ่งหนึ่งลูกครึ่งหนึ่งซ้ำนี่แหละซ้ำในกระสอบเฮานี่ เห็นนะ
มันก็เบิดนั่นแหละมึงช่อง
ท่ากับแม่นะ
คนมันก็ยังเบิดแหละ
แล้วเฮามา
ตอนนี้กำลัง จิปงเนาะพี่น้องหอมกุ้มๆโอ้
เปล่าน้ำก็อุ้มน้ำลายน้ำ
มันเป็นตาแสบ หอมหอม
แม่สิมาให้
เขาเอาผักบงเลย
หากินพร้อมกันเด้อพี่น้องจักหน่อยกิน
ย่างไม่ท้องเหลือที่ไหน
กำลังปรุงเนาะ กำลังสิปรุงนี่
ย่างนี่แหละย่างกะติกะตา
ไปอยู่
มามามาพี่มาพี่มาพี่บวง
ยังก็
โอ้
เขากินหาเถื่อเลย
ย
มานั่งลงนี่เออ
กินหาเถื่อแล้วนี่สิให้กินเถื่อที่หกบ่ว่าซาน
มานั่งนี่นับ
มันบ่กิน
ตัวแสบแสบพี่น้อง
ลูกทุกที่อะไรแท้
มาเด้อมาเด้อ
แกงหน่อไม้ไล่ตอนเที่ยงโอ้
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย
บุญบ่มีบ่ได้กินอันซีมือเอื้อยใหญ่หาได้พูด
ยเอาคืนแน่ มาเด้อ
นี่ครับ
แกงหน่อไม้เด้อแซ่บได้ บ่ให้กินหรอก
ซิมก็แซ่บแล้วบ่ อ้าโธ่ โอ้
แม่ใช่มานานมาแท้
แม่ลูกโคกยังไปซื้ออิหยังให้พ่อเนาะ
เอาหยัง มันเบิดแล้วก็ปั้นกันโทษที่บอกเลยมันก็จะถือไว้ตี
หมดได้
กัน
ยัง
หาเบิ่งสดกับบ่มีพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้กับแกงถือมือจกเอา
<laughs> ลูกหลานกับพี่น้อง
ลูกหลายหลานหลายบ่วงบ่มีสด
ลูกหลาน กินหยังก็แซ่บ บ่วงก็บ่มีสดว่าซั่น
น้ำมันกี่ลงสิ
ว่าเห็นนั้นบ่มีมันถูกเว้ย
อดเอายามมีจังสด
จักมื้อก่อนแม่หลังสิซื้อมาไว้เผื่อจังมาสด <laughs>
อืมแม่ล่างบ่ต้องสดเด้อบ่วงบ่มี
มีใครใจดีบ่เนาะ
อดเอา
เบิ่งได้ดูพี่น้อง
ยามมีจังสด
เจอบัวเฮา
มันสวยของกูเนี่ย
คันบุญมีหักสิได้สดพี่น้องเลย <laughs> บ่วงบ่มีว่าซั่นแม่หลังบ่ให้สดปะสันว่ะ บุญมีหักสิได้สดบ่เป็น
มันเห็นแล้ว
มันบ่มีบ่วงเลย
หยังดอก
มีบ่วง
มันเบิดเท่านั้น
อดเอาแล้วพี่น้องเอ้ย
มึงบอกว่า
โดย
มีแต่คนบ่มีบ่วงคนนี่หลายโพดบ่วงจังนั้นผลิตบ่เป็น
บักเล่าบ่กินติเรา
บ่มีผู้ใหญ่ใจดีบ่เนาะ
มามา
สิได้ซื้อบ่วงมาไว้ให้สดนี่
อืม
จังไหนมือลูกหลานสิโพงบ่แล้วมีแต่สั่งให้ยุบบ่ซะ
อดเอาโป่งสิมันหักสิโป่ง
ยัง
คลิปเข้ามาเท่านี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดตามส่องไอ้หลังคนอินดี้นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปเนาะ
คืออัน พักอัน